ครับพี่น้องครับ มาดูกันครับ นี่เลยนะครับโอ้โหทำไมอยู่ในเกินครับ <laughs> มันอยู่ติดกำแพงพอดีนะครับ นี่นะครับ พี่น้องครับมาดูครับ พี่น้องรู้ไหมนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับ เคียอะไรนะครับ เคียนี้มีชื่อเรียกว่าเคียสังเคียปรังนะครับ หรือต้นปลังนั่นเองนะครับ นี่นะครับ หลายคนอาจไม่รู้จักนะครับ ต้นปลังนะครับ มันเป็นมีคุณประโยชน์สูงมากนะครับ ต้นปลังนะครับ มาดูหน้าใบของเขานะครับ ใบของเขาจะคล้ายใบโพนะครับ หน้าใบจะคล้ายใบโพนะครับ รูปหัวใจนะครับ ใบของเขาจะสวยมากนะ นี่นะครับสำหรับหน้าใบของต้นปลังนะครับ หรือเคียปลัง อันนี้ลักษณะหน้าใบ มาดูหลังใบครับทีนี้ หลังใบของเคลียปังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะเป็นแบบ จะยังไงล่ะครับ เป็นแบบลื่นๆมือนะครับ มันวาวนะครับ ลื่นๆมือแล้วก็เป็นแบบหักเปาะง่ายครับ เป็นไม้เปาะๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ มาดูส่วนเถาของเขานะครับ หรือลำต้นของเขานะครับ นี่นะครับ จะมียางเหนียวๆนะครับ เถาของเขาจะมีสีเขียวอย่างนี้ทั้งเถาเลยนะครับ หรือทั้งลำต้นเลยนะครับ แล้วก็จะมียางนะครับ ยางแบบสีใสๆเหนียวๆนะครับ เป็นน้ำเหนียว นั่นคือยางของต้นเขานะครับ นี่นะครับ ดู ลองดูชัดๆนะครับ จะออกลักษณะเหนียวๆนะครับ นี่นะครับ เอามือแตะดูจะเหนียวๆนะครับ นี่คือลักษณะของลำต้นหรือยางเขานะครับ เถาของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ ไม่ต่างกันนะครับสำหรับต้นปลังนะครับ มาดู ลักษณะผลของเขากันบ้างครับทีนี้ ผลของเขา จะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นพลวงคล้ายพริกไทยนะครับ จะเป็นพลวงคล้ายพริกไทย ผลอ่อนของเขาจะออกตามก้านอย่างนี้นะครับ ผลอ่อนจะออกลักษณะนี้ อันนี้คือผลอ่อนของต้นปลังนะครับ หรือเคียปลังนะครับ อันนี้ให้พี่น้องดูชัดๆนะครับ ว่าผลอ่อนเขามีลักษณะไหนครับ ข้างในนะครับจะมีเม็ดเมล็ด กลมๆนะครับ เมล็ดเขาจะสีเทานะครับ เมล็ดกลมๆจะสีเทาแล้วจะมียางนะครับ ต้นปลังเนี่ยเป็นไม้ที่อ่อนแล้วก็จะมียางแบบคล้ายๆว่านหางจระเข้นะครับ พี่น้องนึกภาพออกไหมครับ ว่านหางจระเข้จะมีลักษณะไหนครับ จะมีเหนียวๆแบบคล้ายๆกันเลยครับกันว่านหางจระเข้นะครับ อันนี้ในลักษณะ ของผลของเขานะครับ นี่กรณี นี่ผลจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พี่น้องดูดีๆนะครับ ผลใน และข้างในของผลเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูลักษณะดอกของเขากันบ้างครับทีนี้ ดอกอ่อนจะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นขาวๆนะครับ เป็นขาวๆวุ้นๆนะครับ ดูสวยงามมากนะครับคล้ายๆนมกระตูดกระตีนะครับ ดอกจะแบบ ออกเรียงรายกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะจะสีขาวๆอย่างนี้นะครับ เป็นแหลมๆไปปลายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเป็น ผลของเขานะครับ ส่วนผลสุกจะมีลักษณะสีดำอย่างนี้นะครับ ข้างในนะครับจะเป็นน้ำสีม่วงนะครับ นี่ครับดูพี่น้องดูนะครับ นี่นะครับ จะมีสารสีม่วงนะครับ ข้างในผลของเขานะครับ เวลาผลสุกนะครับ อันนี้คือในกรณีผลสุกนะครับ ผลสุกจะสีดำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างในเขาจะสีม่วงอย่างนี้นะครับ นี่คือผลของต้นปลังนะครับ คือผลสุกของเขานะครับ มาดูสรรพคุณของเขากันบ้างครับทีนี้ว่าต้นปลังจะมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างครับมาดูกันครับ ต้นนะครับมันจะมีรสเย็นนะครับต้มน้ำดื่มแก้ขัดเบานะครับแก้ท้องผูกลดไข้ นะครับอันนี้ในกรณีของลำต้นของเขานะครับ แล้วก็สับให้ละเอียดนะครับหรือโขลกตำในครกนะครับครกหินนะครับมาพอกนะครับ แก้กลากเกลื้อนนะครับใครที่เป็นโรคกากโรคเกลื้อนนะครับเอา ตำให้ละเอียดตำทั้งต้นของเขานะครับทั้งใบนะครับ แล้วเอามาโปะตรงกากเกลื้อนจะทำให้กลากเกลื้อนหายได้นะครับ รวมทั้งผดผื่นคันด้วยนะครับแก้พิษฝีดาษนะครับแก้อักเสบ ส่วนใบนะครับมีรสหวานเอียนนะครับเป็นยาระบายนะครับระบายท้องนะครับขับปัสสาวะด้วยนะครับใครที่ปัสสาวะขัดนะครับ สำหรับปัสสาวะขัดสามารถขับปัสสาวะได้นะครับแก้เบ็ดแก้อักเสบนะครับแก้โรคกระเพาะอักเสบแก้กากแก้เกลื้อนเหมือนเดิมนะครับอันนี้ในกรณีส่วนใบและลำต้นนะครับส่วนดอกนะครับส่วนดอกของเขานี่จะมีรสหวานเอียนนะครับใช้ทาแก้กลากเกลื้อนเหมือนกันนะครับดอกเขานะครับใช้ทาแก้กลากเกลื้อนนะครับแก้โรคเรื้อนนะครับดับพิษฝีดาษนะครับแก้เกลื้อนนะครับ ส่วน ทั้งต้นนะครับคั้นเอาน้ำเท แก้หัวนมแตกนะครับใครที่เป็นแม่ลูกอ่อนนะครับ มีลูกอ่อนๆนะครับเอานำ ทั้งต้นนะครับมาคั้นเอาน้ำนะครับแล้วก็ไปทาหัวนมนะครับจะทำให้หัวนมชุ่มชื่นนะครับจะไม่แตกนะครับส่วนต้นนะครับ รสหวานเอือนนะครับแก้อึดอัดแน่นท้องนะครับใครที่ ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับเป็นยาระบายนะครับนี่นะครับเป็นยาชั้นดีด้วยนะครับ ใบหรือยอดอ่อนช่อดอกนะครับนำมาต้มลวกเป็นผักจิ้มน้ำพริกได้นะครับหรือนึ่งกับปลานะครับส่วนมากคนอีสานนะครับจะนำไปใส่อ่อมหอยนะครับ <laughs> นี่นะครับคนอีสานจะนิยมเอาไปใส่อ่อมหอยนะครับ หอยแบบหอยจูบนะครับ นี่นะครับคุณประโยชน์ของเขานะครับสำหรับต้นปลังนะครับ <coughs> ส่วนทั้งต้นนะครับตำพอกนะครับหน้า ป้องกันสิวได้นะครับใครที่เป็นสิวมากๆนะครับใช้ทั้งต้นนะครับตำให้ละเอียดแล้วเอามาพอกตรงหน้าได้นะครับแบบทาหน้านะครับเป็น ทำให้ผิวชุ่มชื่นดีนะครับจะไม่เป็นสิวนะครับอันนี้ในกรณีทาภายนอกนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประโยชน์ของต้นปลังนะครับถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์สำหรับสมุนไพรไทยนะครับก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ